รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับผม Rosep Thawichit นะครับกับรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้สำนวนเกี่ยวกับการพูดถึงสถานที่ที่น่าสนใจ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศอินโดนีเซียครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะมีประโยคใดบ้างครับ ประโยคที่1นะครับ Maaf Pak, apa Bapak orang Indonesia? ต่อไปช้าๆนะครับ Maaf Pak, apa Bapak orang Indonesia? Maaf Pak, apa Bapak orang Indonesia? ความหมายนะครับ ขอโทษ คุณเป็นคนอินโดนีเซียหรือไม่ ประโยคต่อไปนะครับ Ya, Bu, saya orang Indonesia. Ada apa yang bisa saya bantu? อีกครั้งนะครับรอบนี้ช้าๆครับ Ya, Bu, saya orang Indonesia. Ada apa yang bisa saya bantu? Ya, Bu, saya orang Indonesia. Ada apa yang bisa saya bantu? มีความหมายว่า ครับ ผมเป็นคนอินโดนีเซีย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ประโยคต่อไปครับ Saya tertarik dengan pulau di Indonesia. ช้าๆนะครับ Saya tertarik dengan pulau di Indonesia. Saya tertarik dengan pulau di Indonesia. มีความหมายว่า ฉันมีความสนใจในเกาะของประเทศอินโดนีเซีย ประโยคต่อไปครับ Saya ingin berlibur di sana. Saya ingin berlibur di sana. Saya ingin berlibur di sana. มีความหมายว่า ฉันอยากจะไปพักผ่อนวันหยุดที่นั่น ประโยคต่อไปนะครับ Di manakah yang indah?
Di manakah yang indah? Di manakah yang indah? มีความหมายว่า เกาะไหนบ้างที่สวย ประโยคต่อไปครับ Sesungguhnya Indonesia itu ada banyak pulau dan kepulauan. อีกครั้งนะครับช้าๆ Sesungguhnya Indonesia itu ada banyak pulau dan kepulauan. Sesungguhnya Indonesia itu ada banyak pulau dan kepulauan. มีความหมายว่า อันที่จริงแล้วประเทศอินโดนีเซียนั้นมีเกาะและหมู่เกาะอยู่มากมาย ประโยคต่อไปครับ Tetapi menurut saya, Pulau Bali dan Pulau Lombok itu sangat indah. อีกครั้งนะครับ Tetapi menurut saya, Pulau Bali dan Pulau Lombok itu sangat indah. Tetapi menurut saya, Pulau Bali dan Pulau Lombok itu sangat indah. ความหมายนะครับ แต่จากความคิดเห็นของผมแล้ว เกาะบาหลีและเกาะลอมบ็อกนั้นสวยมาก ประโยชน์ต่อไปนะครับ Dan mudah untuk dikunjungi dari Thailand. ช้าๆนะครับ Dan mudah untuk dikunjungi dari Thailand. Dan mudah untuk dikunjungi dari Thailand. มีความหมายว่า และง่ายต่อการเดินทางจากประเทศไทย ประโยคต่อไปนะครับ Oh begitu. Terima kasih atas sarannya, Pak. ต่อไปช้าๆนะครับ Oh begitu. Terima kasih atas sarannya, Pak. Oh begitu. Terima kasih atas sarannya, Pak. มีความหมายว่า โอ้ เป็นอย่างนั้นหรือ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ต่อไปมาดูความหมายของคำศัพท์แต่ละคำกันครับ คำที่หนึ่งนะครับ Maaf Maaf คำนี้แปลว่าขอโทษหรือขออภัยครับ คำต่อไปครับ Orang Indonesia Orang Indonesia คำนี้ก็คือคำผสมระหว่าง orang ซึ่งแปลว่าคน กับคำว่า Indonesia ซึ่งเป็นประเทศอินโดนีเซีย ก็จะมีความหมายว่าคนอินโดนีเซีย หรือชาวอินโดนีเซียนั่นเองครับ คำต่อไปครับ Ya Ya คำนี้แปลว่าครับ หรือแปลว่าใช่ก็ได้นะครับ เป็นการตอบรับครับ คำต่อไปครับ Saya Saya คำนี้แปลว่าผม หรือแปลว่าฉันก็ได้ครับ แทนตัวผู้พูดครับ คำต่อไปครับ Bisa Bisa คำนี้แปลว่าสามารถครับ คำต่อไปครับ Bantu Bantu คำนี้แปลว่าช่วยเหลือครับ คำต่อไปครับ tertarik tertarik คำนี้มีความหมายว่าสนใจให้ความสนใจหรือมีความสนใจนะครับคำต่อไปครับ pulau pulau คำนี้มีความหมายว่าเกาะครับ คำต่อไปครับ berlibur berlibur คำนี้แปลว่าใช้วันหยุดหรือเที่ยววันหยุดพักผ่อนนะครับมาจากรากศัพท์ก็คือ libur libur ซึ่งคำนี้แปลว่าวันหยุดครับ คำต่อไปครับ sana sana คำนี้แปลว่าที่โน่นนะครับ คำต่อไปครับ mana mana หรือ manakah manakah เป็นคำถามนะครับแปลว่าที่ไหน คำต่อไปครับ di mana di mana หรือ di manakah di manakah เป็นคำถามนะครับแปลว่าที่ไหนครับ คำต่อไปครับ indah indah คำนี้แปลว่าสวยงามครับ คำต่อไปครับ sesungguhnya sesungguhnya คำนี้มีความหมายว่าอันที่จริงแล้วหรือจริงๆแล้วก็ได้ครับคำต่อไปนะครับ banyak banyak คำนี้แปลว่ามากครับ คำต่อไปครับ dan dan คำนี้แปลว่าและครับ คำต่อไปครับ kepulauan kepulauan คำนี้แปลว่าหมู่เกาะครับมาจากรากศัพท์เมื่อครู่ก็คือคำว่าปูเหลานั่นเองครับคำต่อไปครับ tetapi tetapi คำนี้แปลว่าแต่ครับ คำต่อไปครับ menurut menurut คำนี้แปลว่าตามหรือตามที่นะครับ คำต่อไปครับ sangat sangat คำนี้แปลว่ามากครับหรือแปลว่ายิ่งก็ได้ครับ คำต่อไปครับ mudah mudah คำนี้แปลว่าง่ายครับหรือง่ายดายนั่นเองครับคำต่อไปครับ untuk untuk คำนี้แปลว่าสำหรับหรือแปลว่าแด่ก็ได้ครับ คำต่อไปครับ dikunjungi dikunjungi คำนี้แปลว่าถูกเยือนหรือถูกเยี่ยมเยือนนะครับคำต่อไปครับ terima kasih terima kasih คำนี้แปลว่าขอบคุณนะครับคำต่อไปครับ sarannya sarannya คำนี้แปลว่าคำแนะนำครับ จากคำศัพท์ที่ผ่านไปนะครับลองฝึกฝนกันดูนะครับแต่ให้ได้อรรถรสมากกว่านั้นเราต้องไปชมละครกันครับ
Maaf, Pak. Apa Bapak orang Indonesia?
Ya Bu, saya orang Indonesia. Apa ada yang bisa saya bantu?
Saya tertarik dengan pulau di Indonesia. Saya ingin berlibur di sana. Di manakah yang indah?
Sesungguhnya Indonesia itu ada banyak pulau dan kepulauan. Tetapi menurut saya, Pulau Bali dan Pulau Lombok itu sangat indah dan mudah untuk dikunjungi dari Thailand.
Oh, begitu. Terima kasih atas sarannya, Pak.
เป็นไงบ้างครับจากละครที่ผ่านไปฝึกฝนกันทันไหมครับถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์ของเราที่ www.etvthai.tv นะครับรายการของเราออกอากาศเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ครับ วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ